สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลย วันนี้มาพบกับคุณครูปาริชัดบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอยนะคะ วันนี้เรามาพบกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน วิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวัดบึงไม้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสองนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของเครื่องดนตรีทำจังหวะแล้วก็ทำนองนะคะ รายวิชาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ว่ามีจุดประสงค์อะไรบ้างนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนองได้นะคะ สอง จำแนกเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องประกอบจังหวะและเครื่องดำเนินทำนองได้นะคะ สาม ชื่นชมบทเพลงที่มีเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนองได้นะคะอ่ะเราไปดูกันต่อเลย เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนองนะคะ เครื่องดนตรีไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ คือเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี แล้วก็เครื่องเป่านะคะ ซึ่งเครื่องดนตรีเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมีรูปร่างและลักษณะนะคะ บทบาทในการบรรเลงเสียงและการวิธีการบรรเลงเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ตามแต่ละชนิด ของเครื่องดนตรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบทบาทและการบรรเลงเสียง วิธีการบรรเลงเสียงเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บทบาทในการบรรเลงเสียงและวิธีการบรรเลงนะคะ เรามาดูในข้อที่หนึ่ง นะคะ การบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องประกอบจังหวะ อย่างเช่นอะไรล่ะคะ อย่างเช่น ชิง ฉาบ กรับนะคะ อันนี้คือเครื่องประกอบจังหวะนะคะ อ่ะ เรามาดูในข้อที่สอง การบรรเลงทำนองเพลงด้วยเครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนองนะคะ อย่างเช่น ระนาด ขิม จะเข้ ซออู้ ซอด้วง อันนี้คือเครื่อง ดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย อันนี้นะคะคือเครื่องดนตรีไทยนะคะ เครื่องดนตรีไทยทั้งหมดทั้งเป็นทั้งเครื่องที่ดำเนินทำนองและเครื่องประกอบจังหวะนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเครื่องดนตรีไทยที่ใช้ดำเนินทำนองกับเครื่องดนตรีไทยแบบประกอบจังหวะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ครูจอยไม่มีการบ้านแค่มาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยนะคะเฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าเครื่องดนตรีไทยแบบบรรเลงทำนองกับเครื่องดนตรีไทยที่บรรเลงประกอบจังหวะมีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนกันต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ